Pearrykid TV
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม Baby TV 3 mini กันนะคะ เราจะให้ดูรอบๆกล่องกันนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาดูตัวกันเลยนะคะ คนเราก็อยากได้น้องคาปิกับน้องแกะนะคะ แล้วก็ secret ค่ะ แล้วก็ น้องหมู แล้วก็ น้องกระต่ายค่ะ แค่นี้ แล้วก็ เราก็จะฉีกตัวน้อง secret เลยนะคะ มีการ์ดค่ะ เดี๋ยวเราเอาการ์ดออกมาก่อนแต่ว่าเราจะคว่ำไว้ นี่นะ ยังไม่ดูการ์ดค่ะ มา น่ารักอ่ะคือจะเป็นน้องกระต่ายกับ น้องแกะอยู่หน้าซองนะคะ ก็คือน่ารักมากเลย แล้วก็ชอบ แล้วก็จะแกะกันเลย อุ้ย คือน่ารักมาก คือตาไม่ได้กิ้งนะ ตาเป็นตาแบบ ตาน้ำเหรอ ตาอะไรอ่ะ สโลมาก อันนี้เราทำเป็นน้องช้างนะคะ ดูการ์ดกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้น้องแพรก็ได้น้องช้างมานะคะ เป็นน้องคนนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแพรก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับบ๊ายบาย